สวัสดีครับ และขอต้อนรับเพื่อนๆที่รักในการทำสวนทุกคน เข้าสู่ช่องรวมไอเดียคนรักสวนนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำความรู้จักกับกากกาแฟ ที่หลายๆคนเนี่ยคิดว่ามันไม่มีประโยชน์ และทิ้งมันไปซะ แต่สำหรับผมแล้ว กากกาแฟมีคุณค่ามาก และนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย จนน่าทึ่ง จะมีอะไรบ้างนั้น เราไปดูกันเลย ประโยชน์ข้อที่ 1 กากกาแฟใช้เป็นปุ๋ยปลูกต้นไม้ได้ ในกากกาแฟอุดมด้วยแร่ธาตุไนโตรเจน โพแทสเซียม และฟอสฟอรัส ซึ่งมีประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของพืช เพียงผสมกากกาแฟกับดินที่จะปลูกต้นไม้ หรือใส่ลงในส่วนผสมของปุ๋ยหมักก็ยังได้เลยครับ ประโยชน์ข้อที่ 2 กากกาแฟช่วยไล่หอยทากและแมลงบางชนิดได้ ให้นำกากกาแฟไปโรยตามทางเดิน ตามกระถาง หรือตามต้นไม้ หรือบริเวณที่พบเจอตัวมันบ่อยๆ เราก็จะไม่เจอพวกมันอีกเลยครับ หากเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาสัตว์เลี้ยงขับถ่ายไม่เป็นที่นะครับ ประโยชน์ข้อที่ 3 ของกากกาแฟ รับรองช่วยเพื่อนๆได้แน่นอนครับ วิธีแก้นะครับก็คือนำกากกาแฟกับเปลือกส้มโรยไว้บริเวณที่ไม่ต้องการให้พวกมันเข้าไปนะครับ แค่นี้แมวหรือสุนัขของเราก็จะไม่ทำสวนของเราเป็นห้องส้วมของพวกเขาอีกต่อไปครับ ประโยชน์ข้อที่ 4 ของกากกาแฟนะครับ แก้ตู้เย็นมีกลิ่นได้ เพราะคุณสมบัติในการดูดซับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ของกากกาแฟจะดับกลิ่นอย่างได้ผลและมีกลิ่นหอมอ่อนๆของกาแฟด้วย แค่ใส่กากกาแฟในถ้วยเล็กๆ วางในตู้เย็น และคอยเปลี่ยนทุกๆ 2-3 อาทิตย์ ประโยชน์ข้อที่ 5 กากกาแฟช่วยขจัดกลิ่นเหม็นในรองเท้าได้ แค่เอากากกาแฟใส่ลงในผ้าขาวบาง แล้ววางไว้ในรองเท้า กากกาแฟก็จะช่วยดูดซับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ในรองเท้าได้แล้วครับ นอกจากนี้ประโยชน์ข้อที่ 6 กากกาแฟยังช่วยขจัดกลิ่นอับในรถและตู้เสื้อผ้าได้ แค่นำกากกาแฟใส่ในถ้วยเล็กๆ หรือผ้าขาวบาง แล้วนำไปวางไว้ในรถหรือตู้เสื้อผ้าของเรา แค่นี้กลิ่นอับก็จะหายไปแล้วครับ หากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังเข้าครัวทำอาหาร แล้วปรากฏว่ามือเหม็นกลิ่นกระเทียมหรือหอม ต้องล้างมือกับสบู่หลายรอบ ถึงจะขจัดกลิ่นไปได้ ให้เพื่อนๆลองล้างมือกับกากกาแฟดูนะครับ เพราะกากกาแฟจะช่วยดับกลิ่นเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีเลยครับ ประโยชน์ข้อที่ 8 กากกาแฟยังช่วยดับกลิ่นในเขียงของเราได้ เพราะฉะนั้นให้นำกากกาแฟไปล้างทำความสะอาดที่เขียง แค่นี้เขียงของเราก็จะสะอาดและไม่มีกลิ่นแล้วครับ ประโยชน์ข้อสุดท้ายของกากกาแฟหรือข้อที่ 9 นี้นะครับจะต้องถูกใจสาวๆแน่นอนครับ เพราะว่ากากกาแฟจะใช้เป็นประโยชน์ในการสครับผิวสวยได้ ส่วนผสมนะครับเพื่อนๆก็แค่นำกากกาแฟมาผสมกับมะขามเปียก น้ำผึ้งแล้วแต่ความต้องการนะครับว่าจะใส่มากน้อยขนาดไหน หลังจากนั้นก็ผสมให้เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็นำมาขัดบริเวณผิวที่แห้งกร้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณที่ขา แขน หรือใบหน้าก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็แค่ล้างน้ำออก เราก็จะได้ผิวที่เนียนนุ่มน่าสัมผัส ประโยชน์ของกากกาแฟในข้อนี้นะครับ ผมรับรองว่าสาวๆจะต้องพอใจในผลลัพธ์อย่างแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องเล่าดีๆเพียงเท่านี้ คลิปหน้าผมจะหาไอเดียดีๆอะไรมานั้น อย่าลืมติดตามกันนะครับอ้ออย่าลืมกด Subscribe เป็นเพื่อนกันนะครับ แล้วก็แชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ